คนนี้ใช่เลย ดาราหนุ่มเปิดเส้นทางรัก หก ปี ฝ่ายหญิงถูกมองเป็นไฮโซ นักแสดงหนุ่มหุ่นแซ่บ อาร์ต พศุตม์ ที่วันนี้จะมาเปิดใจจุดที่ทำให้มุมมองความรักเปลี่ยน คนนี้แหละใช่เลยในรายการ คลับ ไฟรเดย์ โชว์ อาร์ต พศุตม์ได้เล่าว่า พอดีมันมีข่าวครับ มีข่าวว่าเราแบบเหมือนไปเป็นคู่จิ้นอะไรประมาณนั้น แล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีๆมันดึงออกมาได้อย่างไรนะว่าใคร ทุกคนวันนี้คิดว่าคนของผมไม่พอใจ ไม่พอใจกับข่าวที่เกิดขึ้น เปล่า ไม่ใช่คนของผมไม่ได้เป็นคนลงรูปหรือลงคลิป มันมียูสเซอร์ยูสเซอร์หนึ่งที่ไปพิมพ์ว่านี่คนของอาร์ต แล้วทุกคนก็ตีแผ่ออกไปปั๊บ ว่ามีคนที่คุยที่คบอยู่นะ ประกอบกับที่เราขายหมูกรอบด้วย ตอนนั้นเป็นคุณชาย ตอนนั้นเรียกว่าเป็นสามีแห่งชาติ คือจากลุคเราแบดมาเราดาร์กมา เราแบบทุกอย่างเกเรมา เจ้าชู้มาอะไรมา อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนทำมาหากินอะไรอย่างนี้ ทุกคนผู้ใหญ่หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่บอกว่าเฮ้ย ผู้ชายคนนี้ดีดูลุคแบดเนอะ แต่ทำมาหากินนะ ตอนนี้กลายเป็นสามีแห่งชาติ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่แฮปปี้กับข่าวที่ออก ทุกคนก็แชร์ข่าวที่ผมแบบมีคนคุยบอกไม่ใช่คนนี้นะ มีคนนี้มีคนนี้เต็มเปี่ยมไปหมดเลย แต่ผมดีใจนะที่มันเปิด เพราะมันเปิดแล้วมันอยู่แบบนี้ แบบพุ่งขึ้นแล้วก็หายไป แล้วตอนนี้เขาก็หายไปจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะ ถามว่าย้อนกลับไปเจอกันอย่างไรเอ่ย อาร์ต พศุตม์เล่าว่า วันที่ผมแบบผิดหวังแล้วผมก็เหมือนแบบ ตอนนั้นก็เกเรเกตุง แล้วก็เจอเขาเหมือนเป็น เอ็ม ซี ถ้าจำไม่ผิดผมสั้นๆ จริงๆเราเป็นคนชอบผู้หญิงแบบ fierce แต่ไม่รอเรือ ไปเติมเอาเองนะครับว่าคืออะไร ไม่กระดีกระดาไม่อะไรอย่างนี้ เป็น fierce แต่มีความมั่นใจในตัวเอง มีลูกเล่น มีแบบอย่างเชิงกันนิดๆอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนแบบเขาทำงานของเขาไป งานของเขาในวันนั้นเป็น เอ็ม ซี เราก็ยังไม่ได้จีบเลย ยังแบบอารมณ์แบบสมมุติเขาอยู่ร้านเหล้า ก็จะนั่งมองเขาอย่างนี้ มองแป๊บหนึ่ง พอเขามองผมก็ไม่มองอะไรประมาณนี้ครับ พอเขาหันกลับไป ผมก็มองใหม่ นี่คือวิธีของเสือเหรอ อาร์ต พศุตม์บอกว่า เช็คก่อนว่าแบบอยู่ดีๆจะแบบบุ่มบามเข้าไปเลย เขาบอกใครก็มองใครก็มอง แอบให้เพื่อนมองว่าเขามองหรือเปล่า ก็แกล้งมองแต่ไม่มอง มีทีมทีมครับ เพราะถ้าผมไม่มีทีม ผมไม่จีบ ผมไม่ค่อยจีบผู้หญิงเอง ส่วนใหญ่จะชอบแบบหว่านเสน่ห์ ชอบมองแล้วแบบอืม ไป ถ้าเกิดโอเคมองแล้วก็แบบมองกลับมานะ ก็บอกเพื่อนว่าไปขอให้หน่อยอะไรอย่างนี้ จริงๆจะไม่ค่อยรู้ก่อน แล้วอะไรเป็นสัญญาณที่ทำให้เราพอจะรู้ว่าคนนี้เดินหน้าต่อ อาร์ต พศุตม์บอกว่ามองตามเขามองตามเรา พอเห็นเขามองตามตอนนั้นน่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่อยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนเข้าไปขอให้ เขาอาจจะเป็นคนนอกวงการด้วยมั้ง เวลามีคนมองเข้ามาเขาก็จะมองว่ามาเกาะอาร์ตหรือเปล่าเนี่ยมีไหม สำหรับการคอมเมนต์ประมาณนี้จากการตัดสินของคนอื่น อาร์ต พศุตม์เล่าต่ออีกว่า ด้วยเขาเพิ่งเปิดตัวไปทุกคนคิดว่าเขาเป็นไฮโซหมดเลย คิดว่าผมเกาะเขาด้วยซ้ำ ด้วยลุคของเขา เพราะเขาเป็นคนค่อนข้าง taste ดีพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว หรือไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าหุ่นของเขา อะไรของเขาก็จะมีการว่าเหมือนผมคบกับไฮโซเหรอ ไม่ใช่ การก่อกินไหม ไม่ใช่ ทุกวันนี้เขาก็ช่วยทำงาน ผมก็แบ่งในสิ่งที่ผมได้ให้เขาเก็บดูแลที่บ้านไป ไฮโซอะไรยืนสับหมูเก่งขนาดนั้น อาร์ต พศุตม์บอกว่า นั่นสิครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือมาจากผมทั้งนั้นก็เลยมายืน วันแรกผมขายกันสามคนเอง มีผม มีเขา มีน้องอีกคนหนึ่งแค่นั้นเอง ก็ฝึกเขาจนเป็น แล้วเขาก็ไปฝึกไปเกณฑ์พวกพี่น้องเขามาทำอะไรอย่างนี้ ถามว่าเวลามีความรักแต่ละครั้ง การยอมรับจากที่บ้านเป็นอย่างไรบ้าง อาร์ต พศุตม์ได้ตอบว่า พ่อแม่ไม่ว่าอะไรเลยครับ พ่อแม่ไว้ใจผมตั้งแต่ผมเริ่มดูแลครอบครัวได้แล้ว เขามองว่าเราได้แล้วแหละ ก็ปล่อย เหมือนเขาคงรู้สึกว่ากำจัดมากไม่ดี ก็กลายเป็นว่าเรารักใครพ่อแม่ก็รักด้วย ย้อนกลับมากับความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างทางที่มันเดินทางไป เราบอกว่าเราก็ยังเจ้าชู้อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีจุดที่ตัดจบเหลือศูนย์ไหม อาร์ต พศุตม์เผยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ย มันเป็นการมองมากกว่า มันเป็นการมองแบบ จะมีคนที่มีคนเคยพูดบอกว่า การไม่เจ้าชู้คือการไม่มองใคร การไม่เจ้าชู้คือการไม่มองใครเลย ผมว่ามันจะทำให้ไฟหมดลงไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าการมอง การบริหารเสน่ห์ มันก็เป็นแบบนิดหนึ่งมีกล้ามดูดีอะไรอย่างนี้ มองผู้หญิงไหมก็มอง การมองแต่ไม่ได้ไปอะไรด้วย อย่างตัวอาร์ต จุดไหนมันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า คนนี้แหละขยับเคลื่อนที่ขึ้นมาเรื่อยๆ ในเรื่องของพื้นที่ในหัวใจของเรา หรือของเขา แล้วมันมีการคุยกันถึงจุดที่เราเดินมาด้วยกันใช่ไหม เรามีแค่กันและกันแล้วใช่ไหม หรืออะไรแบบนี้ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นไหม อาร์ต พศุตม์ได้ตอบว่า มีครับ แต่ว่าด้วยทั้งหมดทั้งมวลเขาเป็นคนขยัน ที่ผมบอกเขาเริ่มเป็นมือขวาผมได้ตลอดเวลา แต่เขาเป็นคนขยัน เป็นคนไม่ได้อยู่กับที่ ต่อให้เขาจะทำไปขายอะไรก็แล้วแต่นู่นนี่ ก็ยังดีก็ยังรู้สึกรู้จักทำมาหากิน ไม่ใช่แบบอาร์ตมีเงินแล้วเนอะ นอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ผมชอบคนขยันแล้วพอเรา ถ้าคนในสังคมที่มองผมในตอนนี้ ผมเป็นคนขยันคนหนึ่ง ซึ่งคนที่อยู่กับเราก็ต้องเป็นคนขยัน เพราะถ้าเกิดคนที่อยู่บ้านแล้วไปนอน แบบรอกลับมาจะเป็นอย่างไร นั่งเล่นโทรศัพท์ก็อยู่กับผมไม่ได้ แล้วทุกวันนี้ต่อให้มีคนรู้หมดแล้วว่า ตอนนี้อาร์ตมีแฟน ก็ยังมีสาวๆพร้อมเดินเข้ามาหาอีกไหม อาร์ต พศุตม์ได้ตอบว่า ก็มีนะครับ ก็คุยๆ ในที่นี้คุยแบบพี่น้องดีกว่า คุยแบบคนรู้จักกันประมาณนั้นมากกว่าครับ